สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมครับเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับในส่วนของช่วงเวลานี้เองเนี่ยก่อนที่จะไปถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับที่ทางรัฐบาลเองก็ได้มีการคาดการณ์นะครับว่าจะมีการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนหรือว่าหลายๆฝ่ายเองครับก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อเป็นการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับรวมไปถึงฝีดาษลิงด้วยที่กำลังมีการระบาดอยู่ในหลายประเทศซึ่งประเทศไทยเองก็มีการพัฒนาแล้วก็มีการเตรียมระบบในการรองรับโรคต่างๆเป็นอย่างดีนะครับแต่ตรงนี้เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องมีการเฝ้าระมัดระวังอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยที่ต้องมีการเตรียมความพร้อมอยู่สม่ำเสมอนะครับก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า เองก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับจากประเทศไทยเราเองทาง ดับเบิลยู เอช โอ เองก็ได้มีการเน้นย้ำนะครับแล้วก็ได้มีการประกาศออกมาเช่นเดียวกันนะครับว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยจะอยู่กับพวกเราไปอีกหลายปีเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟังซึ่งทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็จะทำให้ประเทศไทยแล้วก็ทำให้คนทั่วโลกเนี่ยต้องมีการปรับสภาพการได้รับการฉีดวัคซีนหรือว่าการต้องมีการป้องกันตัวเองนะครับเพื่อให้เกิดเป็นโรคประจำถิ่นแบบเต็มรูปแบบนะครับซึ่งการป้องกันสุขภาพการออกกำลังกายหรือว่าการรับประทานอาหารพักผ่อนเองก็เป็นเบสิกพื้นฐานที่เราควรที่จะให้ความสำคัญอีกเช่นเดียวกันนะครับ เราพูดถึงรายละเอียดของข่าวกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของ ดับเบิลยู เอช โอ ครับคุณผู้ฟังเชื่อมั่นนะครับไทยเป็นอันดับที่สามของประเทศสมาชิกทบทวนนะครับความพร้อมกรณีภาวะฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุขและสุขภาพทั่วหน้าเพื่อพัฒนาเครื่องมือรองรับวิกฤตนะครับด้านสาธารณสุขทั่วโลกทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขร่วมกิจกรรมนะครับทบทวนการเตรียมความพร้อมกรณีภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและสุขภาพทั่วหน้าหรือว่า Universal Health and Preparedness Review Pilot โดยมีดร.สมิลาอัสมานะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกและผู้แทนนะครับองค์การอนามัยโลกประจำประเทศไทยรวมไปถึงนะครับนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคและคณะผู้เชี่ยวชาญนะครับจากองค์การอนามัยโลกผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขบุคลากรหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนและภาคประชาชนนะครับร่วมกันมาพูดคุยในครั้งนี้อีกด้วย ทางด้านของนายอนุทินกล่าวนะครับว่าประเทศไทยนะครับเป็นประเทศหนึ่งที่มีการบริหารการจัดการการรับมือกับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างมีประสิทธิภาพโดยได้รับการจัดอันดับนะครับให้เป็นประเทศที่มีความมั่นคงด้านสุขภาพเป็นอันดับที่ห้าจากทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าประเทศครับคุณผู้ฟังเป็นประเทศกำลังพัฒนาประเทศเดียวนะครับที่อยู่ในสิบอันดับแรกของโลกและก็เป็นประเทศที่เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับของเอเชียที่มีความพร้อมในการรับมือกับการระบาดโรคมากที่สุด เป็นผลมาจากการบูรณาการทำงานร่วมกันนะครับมีการตอบโต้นะครับภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขที่เกิดขึ้นทุกภาคส่วนของทางรัฐบาลนะครับแล้วก็ของภาคสังคม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครือข่ายภาคประชาชน อสม ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขเองภาคเอกชนเอ่ยและภาคธุรกิจนะครับอื่นๆอีกด้วยผ่านทางภายใต้ของสบคนั่นเองนะครับซึ่งมีพรบโรคติดต่อนะครับสองห้าห้าแปดซึ่งเป็นกลไกสำคัญของระบบการป้องกันควบคุมโรคในประเทศไทยในการขับเคลื่อนกฎหมายการดำเนินงานในการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินอย่างมีประสิทธิภาพจนทำให้ประเทศไทยนะครับก้าวผ่านช่วงวิกฤตมาได้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านของผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกนะครับก็ได้มีการเชิญชวนประเทศไทยนะครับแล้วก็มีการพูดถึงนะครับว่าอยากให้ประเทศไทยนะครับเป็นอีกหนึ่งประเทศต้นแบบอันดับที่สามนะครับนำร่องจัดกิจกรรมทบทวนการเตรียมความพร้อมนะครับกรณีภาวะฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุขและสุขภาพทั่วหน้าในการรับมือกับการระบาดใหญ่นะครับของโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์แนวทางในการปฏิบัติที่ดีนะครับข้อเสนอแนะระหว่างประเทศสมาชิกขององค์การอนามัยโลกและไทยนะครับเป็นประเทศนำร่องนะครับที่จะทำได้เผยแพร่นะครับประสบการณ์สู่สาธารณะในการประชุมสมัชชาอนามัยโลก สองห้าหกห้า เพื่อเป็นประโยชน์แก่ประเทศสมาชิกและให้เกิดการพัฒนาเครื่องมือและกลไกใหม่ๆรองรับวิกฤตนะครับทางด้านสาธารณสุขสำหรับในงานทั่วโลกในอนาคตด้วยนั่นเองทางด้านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์กล่าวต่ออีกนะครับว่าการทบทวนนะครับหรือว่าการเตรียมความพร้อมครับคุณผู้ฟังในกรณีภาวะฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุขและก็สุขภาพทั่วหน้าเป็นการทบทวนอย่างรอบคอบรอบด้านนะครับทั้งทางด้านสาธารณสุขและด้านอื่นๆนะครับซึ่งจะใช้เป็นการตอบโต้จากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนและภาคประชาชนโดยมีกิจกรรมต่างๆครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการฝึกซ้อมสถานการณ์สมมุตินะครับการสัมภาษณ์และการประชุมกลุ่มย่อยการพบผู้บริหารหน่วยงานระดับประเทศและการตรวจสอบหรือว่าตรวจเยี่ยมหน่วยงานระดับปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เกิดความเข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนและความท้าทายของประเทศไทยในการรับมือกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในระยะเวลาที่ผ่านมานั่นเอง ทางด้านของดอกเตอร์สมิลานะครับกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่ากิจกรรมในการทบทวนการเตรียมความพร้อมเหตุฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุขและก็สุขภาพทั่วหน้านะครับเป็นวิธีใหม่นะครับที่มีการทำงานร่วมกันของประเทศต่างๆครับคุณผู้ฟังเพื่อเป็นการปรับปรุงความร่วมมือเหตุฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุขผ่านระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าของประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งประเทศแรกๆนะครับที่ร่วมกิจกรรมนี้ซึ่งในระยะเวลาหรือว่าระหว่างภารกิจเจ็ดวันนี้ครับคุณผู้ฟังซึ่งทางองค์การอนามัยโลกเองจะได้มีการเรียนรู้แล้วก็จากประสบการณ์ของทางประเทศไทยนะครับในการรับมือกับโควิด สิบเก้า ที่มีประสิทธิภาพและนโยบายต่างๆทางด้านสาธารณสุขที่น่าประทับใจด้วยนั่นเอง ทางด้านขององค์การอนามัยโลกนะครับยังมีการรู้สึกซาบซึ้งอย่างยิ่งนะครับที่ทางรัฐบาลไทยนะครับแสดงความเป็นผู้นำโดยการนำร่องในการทบทวนการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเหตุการณ์ฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุขและก็สุขภาพทั่วหน้าซึ่งจะช่วยในการขับเคลื่อนความร่วมมือแบบใหม่นะครับเพื่อทำให้ประชาชนทั่วโลกครับคุณผู้ฟังปลอดภัยจากวิกฤตสาธารณสุขและทาง ดับเบิลยู เอช โอ เองก็เชื่อนะครับว่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็จะมีประสบการณ์ที่เข้มข้นของประเทศไทยในการพัฒนาระบบสาธารณสุขและการรับมือต่อโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็โรคอุบัติใหม่อื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับที่ประเทศไทยเองเนี่ยก็ได้มีความน่าเชื่อถือนะครับจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ เองที่ยกให้ประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งประเทศในการนำร่องทำแผนแม่บทหรือว่าการทำแผนทบทวนประชาสัมพันธ์ต่างๆในการรับมือกับโรควิกฤตใหม่ที่จะมีนอกเหนือจากโควิด สิบเก้า อีกเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังอย่างที่ทราบกันดีนะครับการรับมือหรือว่าการเตรียมความพร้อมก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่หลายๆประเทศควรที่จะมีระบบหรือว่าระเบียบในการปฏิบัติอย่างถ้วนหน้าซึ่งก็เป็นที่โชคดีนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งต้นแบบที่จะทำให้หลายๆประเทศเนี่ยได้มาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาข้อมูลเพื่อนำไปพัฒนาระบบสาธารณสุขต่อไปนั่นเองนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับที่ได้มีการพูดถึงการเปิดงานไปแล้วนะครับในส่วนของฤดูกาลหมอนทองดีเลิศนะครับที่มีคุณภาพดีเยี่ยมเพื่อเป็นการส่งออกนะครับคุมเข้มในส่วนของมาตรการซีโร่โควิดนะครับประกาศยืนหนึ่งนะครับทุเรียนไทยมีคุณภาพดีที่สุดในโลกพร้อมเดินหน้าแก้ทุเรียนอ่อนนะครับภาคตะวันออกในปีหกห้านี้เองทางด้านของดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนครับคุณผู้ฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยถึงการที่ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับในการเปิดงานประชาสัมพันธ์ Eastern หมอนทอง Best Quality นะครับซึ่งก็เป็นเทศกาลของฤดูทุเรียนหมอนทองในภาคตะวันออกครับคุณผู้ฟังโดยในครั้งนี้นะครับก็ได้มีการนำในส่วนของคณะผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่อยู่ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยได้ลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมแล้วก็พูดในครั้งนี้อีกด้วยนะครับคุณผู้ฟังโดยอย่างที่ทราบกันดีนะครับคุณผู้ฟังว่าประเทศไทยนะครับเป็นอีกหนึ่งผู้นำทางด้านการผลิตและการส่งออกผลไม้นะครับเมืองร้อนที่สำคัญและมีชื่อเสียงที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนะครับและมีมูลค่าในการส่งออกอันดับหนึ่งในภูมิภาคอาเซียนอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับประเทศไทยเราเองเนี่ยประสบกับปัญหาภาวะการแข่งขันที่มีการมีข้อกำหนดต่างๆและเงื่อนไขของการค้านะครับที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงนะครับการควบคุมสินค้าให้มีคุณภาพและปัญหาผลไม้ราคาตกต่ำในช่วงของผลผลิตกระจุกตัวครับคุณผู้ฟังดังนั้นนะครับแนวทางที่จะพัฒนาภาคส่วนเกษตรเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในทุเรียนเนี่ยจึงต้องมีการพัฒนาทั้งระบบด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่ายในการบูรณาการการทำงานร่วมกันทั้งภาคเกษตรกรลงภาคเอกชนหน่วยงานภาครัฐตั้งแต่มีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเน้นการผลิตที่จะสอดคล้องกับตลาดโดยยึดหลักนะครับตลาดนำการผลิต สร้างและขยายตลาดโดยเฉพาะนะครับในส่วนของตลาดภายในประเทศนะครับให้ได้มากยิ่งขึ้นและในส่วนสำคัญนั่นก็คือการแปรรูปสินค้าเกษตรนะครับเพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มต่อไปนั่นเองทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังเนื่องจากในช่วงของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาหรือว่าฤดูกาลนี้เองนะครับผลไม้ไทยของภาคตะวันออกนะครับซึ่งจะมีผลไม้เศรษฐกิจที่สำคัญออกสู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะทุเรียนซึ่งขณะนี้นะครับมีความเป็นห่วงในเรื่องของโควิด สิบเก้า อีกเช่นเดียวกันนะครับที่จะเป็นปัญหาในส่วนของทุเรียนอ่อนจึงได้มีการมอบหมายให้กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับดำเนินการมาตรการป้องกันการระบาดโรคติดต่อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ระดับสวนเกษตรกรและมาตรการควบคุมป้องกันแก้ไขทุเรียนอ่อนภาคตะวันออกปี หกห้า ระดับสวนเกษตรกรเพื่อใช้เป็นมาตรฐานนะครับให้ทุกสวนผลไม้นะครับส่งออกได้ยึดถือปฏิบัติแล้วก็เป็นแนวทางให้กับทุกฝ่ายนะครับได้มีการดำเนินการในทิศทางเดียวกันเพื่อเป็นเป้าหมายให้ทุเรียนไทยนะครับมีคุณภาพที่ดีและที่จะส่งออกไปยังทั่วโลกเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟังและมีมาตรฐานในความปลอดภัยโดยมีหน่วยงานราชการนะครับสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมเป็นพี่เลี้ยงและพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันต่อไป ทางด้านทางรัฐมนตรีเองก็ได้มีการกล่าวต่อนะครับว่าการจัดงานในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการเน้นย้ำครับคุณผู้ฟังความที่มีคุณภาพนะครับของทุเรียนภาคตะวันออกที่เป็นสินค้าเกษตรเป็นอีกหนึ่งความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับทั้งในและต่างประเทศขอยืนยันนะครับว่าหากทุเรียนไทยนะครับเรายังรักษาคุณภาพไว้ได้แบบนี้ต่อไปครับคุณผู้ฟังก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของการส่งออกอย่างแน่นอนครับจึงต้องขอความร่วมมือทุกฝ่ายนะครับช่วยกันรักษาคุณภาพทุเรียนไทยและก็ไม่ให้มีการตัดทุเรียนอ่อนนะครับอย่างเด็ดขาดครับคุณผู้ฟังนอกจากนี้นะครับมีการเตรียมขยายช่องทางนะครับในการส่งทางรางนะครับขนส่งไปยังจีนคาดการณ์นะครับว่า หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะครับจะส่งแล้วเสร็จแล้วก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองโดยโอกาสนี้นะครับท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยได้มีการร่วมขึ้นสกายวอล์คครับคุณผู้ฟังเพื่อเป็นการตัดทุเรียนพร้อมจำหน่ายนะครับร่วมกับอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับแล้วก็ที่ปรึกษาสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนไทยภาคตะวันออกและก็เกษตรกรดีเด่นพร้อมกับแกะทุเรียนนะครับเพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์ประชาสัมพันธ์งาน Eastern หมอนทอง Best Quality ประจำปี หกห้า ด้วยนั่นเองนะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับคุณผู้ฟังจังหวัดจันทบุรีเองเนี่ยก็มีพื้นที่ปลูกทุเรียนประมาณกว่า สามแสนสองหมื่น ไร่เลยทีเดียวครับคุณผู้ฟังและมีปริมาณผลผลิตทุเรียนประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น ตันซึ่งคิดเป็นสัดส่วนประมาณร้อยละหกสิบห้าของสามจังหวัดนะครับที่เป็นแหล่งผลิตทุเรียนภาคตะวันออกและก็มีพื้นที่ในการปลูกทุเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ฟังทดแทนพืชชนิดอื่นไม่ว่าจะเป็นยางพาราเงาะลองกองแหล่งผลิตทุเรียนสำคัญนะครับของจังหวัดจันทบุรีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอำเภอท่าใหม่เขาคิชกูฏเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับมีทั้งเกษตรกรรายเดิมเกษตรกรรายใหม่และมีเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เป็นทายาทของเกษตรกรชาวสวนเดิมเข้ามาเริ่มทำการเกษตรมากยิ่งขึ้นมีการปฏิบัติดูแลรักษานะครับเอาใจใส่อย่างมากยิ่งขึ้นตลอดจนนะครับก็มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในการบริหารการจัดการสวนเพิ่มมากยิ่งขึ้นทำให้มี ผลตอบแทนที่สูงขึ้นในรอบนะครับ ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมาอีกเช่นเดียวกัน ทางด้านของท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเองก็เปิดเผยนะครับว่ากรมส่งเสริมการเกษตรเองมีการดำเนินการนะครับการเตรียมความพร้อมนะครับการรับมือกับผลผลิตทุเรียนภาคตะวันออกประจำปี หกห้า ที่เน้นในการส่งออกผลไม้นะครับต้องเป็นซีโร่โควิดและต้องไม่มีปัญหาทุเรียนอ่อนนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพของการส่งออกของประเทศไทยต่อไปแล้วก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับสู่ผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับประเทศจีนซึ่งเป็นอีกหนึ่งตลาดส่งออกหลักนะครับซึ่งในส่วนของฤดูกาลผลไม้ในปีนี้เองจีนก็ในฐานะประเทศคู่ค้าสำคัญของผลไม้ภาคตะวันออกก็ได้มีการกำหนดว่าต้องมีการตรวจไม่พบโควิด สิบเก้า นะครับคุณผู้ฟังทั้งในคนแล้วก็ในผลไม้และก็องค์ประกอบอื่นๆที่เป็นการขนส่งก็ต้องมีความปลอดภัยเพื่อให้ผลสัมฤทธิ์นะครับตามนโยบายของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมส่งเสริมการเกษตรจึงได้มีการมอบหมายให้สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาเกษตรที่สามนะครับจังหวัดระยองจัดงานดังกล่าวขึ้นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับชาวเกษตรกรได้มีการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆเพื่อเป็นการส่งออกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังก็ในงานเองก็มีการสาธิตแล้วก็จัดนิทรรศการนะครับผลการดำเนินงานต่างๆในการควบคุมป้องกันทุเรียนแล้วก็ควบคุมคุณภาพของทุเรียนเพื่อที่จะเป็นที่ต้องการแล้วก็เป็นการตอบสนองแล้วก็ตอบโจทย์ต่อผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศอีกเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราควรให้ความสำคัญนะครับนอกเหนือจากทุเรียนเองผลไม้ต่างๆที่จะเป็นผลไม้ส่งออกนะครับหรือว่าผลไม้บริโภคในประเทศเนี่ยก็ต้องมีความปลอดภัยอีกเช่นเดียวกันนะครับอย่าคำนึงถึงแค่การส่งออกไปอย่างต่างประเทศเท่านั้นก็ต้องคำนึงถึงในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับว่าผู้บริโภคอย่างคนไทยในประเทศเองเนี่ยก็ต้องการคุณภาพที่ดีเช่นเดียวกันนะครับคุณฟังในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของกรมการแพทย์ก็ได้มีการพูดถึงนะครับในส่วนของสถาบันมะเร็งชาติชวนคนไทยรู้จักมะเร็งช่องปากครับคุณผู้ฟังก็นอกเหนือจากโควิด สิบเก้า โรคฝีดาษลิงแล้วก็มะเร็งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ฆ่าชีวิตของคนไปค่อนข้างเยอะนะครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของนายแพทย์สมศักดิ์อัครศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์กล่าวนะครับว่ามะเร็งช่องปากเกิดขึ้นนะครับจากความผิดปกติของการพัฒนาเซลล์ในช่องปากแม้ว่าจะยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดครับคุณผู้ฟังของการผิดปกติดังกล่าวแต่พบว่ามีปัจจัยบางประการนะครับที่เพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งช่องปากได้ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่การดื่มเหล้าหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์การเคี้ยวหมากการติดเชื้อไวรัสฮิวแมนการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี หรือว่าการมีแผลเรื้อรังในช่องปากนะครับอาการส่วนใหญ่นะครับของมะเร็งช่องปากพบได้ในหลายลักษณะนะครับการมีฝ้าขาวๆนะครับที่บริเวณใต้ลิ้นเหงือกพื้นช่องปากนะครับที่เมื่อมีอาการเรื้อรังเป็นเวลานานรอยฝ้านั้นอาจจะนูนขึ้นเป็นก้อนหรือกรณีที่เกิดแผลนะครับจะมีลักษณะคล้ายกับอาการร้อนใน แต่จะมีอาการเรื้อรังมากกว่า หนึ่ง เดือน มีเลือดไหลในช่องปากนะครับ โดยไม่ทราบสาเหตุ มะเร็งของลิ้นหรือว่าลำคอในบางตำแหน่ง อาจจะทำให้เกิดการเจ็บในหูขณะกลืนอาหารนะครับ ได้อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากนะครับมีเส้นประสาทร่วมกัน หากมีอาการผิดปกติดังกล่าวนะครับ ผู้ป่วยควรรีบปรึกษาแพทย์ เพื่อการวินิจฉัยและการรักษาตั้งแต่ระยะที่ไม่ลุกลามนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับ ก็พูดถึงในส่วนของการรักษามะเร็งช่องปากขึ้นนะครับ ว่ามีหลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระยะของโรคที่แพร่กระจาย หรือในบริเวณของการเกิดโรคของผู้ป่วย ขนาดของมะเร็ง รวมไปถึงนะครับสุขภาพของผู้ป่วย ซึ่งทีมแพทย์เองจะช่วยกันวางแผนในการรักษา โดยอาจจะมีการผสมผสานวิธีการรักษาหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการผ่าตัดนะครับ การทำเคมีบำบัด การรังสีรักษานะครับอย่างไรก็ตามนะครับ กระบวนการในการรักษาโรคสามารถก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้ แล้วแต่กรณีครับคุณผู้ฟัง ซึ่งภาวะแทรกซ้อนเหล่านั้นนะครับ ในบางครั้งเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อทางด้านการดำเนินชีวิตของผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาการกลืนลำบาก และมีปัญหาในการพูดนั่นเองนะครับ แม้ว่ามะเร็งช่องปากนะครับจะเป็นอีกหนึ่งนะครับโรคมะเร็งที่หลายคนกลัวนะครับคุณผู้ฟัง แต่มะเร็งช่องปากนะครับก็ยังเป็นมะเร็งที่สามารถป้องกันได้ครับคุณผู้ฟัง หรือว่าสามารถตรวจพบได้ตั้งแต่ในระยะเริ่มต้น โดยเริ่มต้นนะครับก็จากการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงดังที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นครับคุณผู้ฟัง ซึ่งหมั่นสังเกตอาการผิดปกติรวมไปถึงในการดูแลใส่ใจสุขอนามัยช่องปากและฟันของตนเองอย่างเป็นประจำ จัดตารางสุขภาพนะครับพบทันตแพทย์เพื่อเป็นการตรวจสุขภาพช่องปากทุกๆหกเดือน หากพบการผิดปกติของช่องปากนะครับควรเพิ่มการตรวจนะครับโดยการเอ็กซเรย์การส่องกล้อง และก็การตรวจยืนยันด้วยการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจพิสูจน์นั่นเองนะครับ ก็นอกเหนือจากโรคอื่นๆนะครับมะเร็งก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะครับก็ฆ่าชีวิตคนทั่วโลกไปจำนวนมากนะครับควรดูแลหมั่นใส่ใจสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องปากหรือว่าสุขภาพโดยรวมนะครับคุณผู้ฟังเพื่อทำให้สุขภาพของท่านเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ปราศจากโรคนะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกๆคนเนี่ยน่าจะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงถ้าเราขออย่างเดียวแต่เราไม่ปฏิบัติเนี่ยเราก็อาจจะได้สุขภาพที่ดีมาค่อนข้างยากนะครับคุณผู้ฟังและนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนแล้ววันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง ห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้ง หมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย